สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่กำลังเข้ามาชม กำลังมองหารถพ่วงข้าง ขายของนะครับ วันนี้จะพามาดูรถขายซาลาเปานะครับ ตัวนี้คือรถขายซาลาเปา ดูภาพโดยรวมนะครับ ตัวนี้จะเป็นส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของด้านมอไซค์นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับ ฝั่งนี้ก็ด้านท้าย ทีนี้ก็มาดูตัวรถนะครับ ชุดล้อเราให้ล้อแม็กทุกคันนะครับ ชุดล้อ โช้คใหม่ยางใหม่เลยนะครับ ให้ล้อแม็ก ตัวนี้จะเป็นโช้คหนึ่งคู่นะครับ เพราะรถไม่หนักมากนะครับ ห่อหุ้มด้วยสแตนเลสนะครับ เสาหลังคาเราก็จะเป็นสแตนเลสให้นะครับ แล้วก็รั้วด้วย รั้วเป็นสแตนเลส ฝั่งนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ ฝั่งด้านหน้าเราก็จะมีประตูมีห้องเก็บของด้วยนะครับ สามารถเก็บของได้ ตอนนี้ก็ล็อกของได้นะครับ เก็บของด้านในได้ กว้างนะครับ ประตูเก็บของปิดเปิดได้นะครับ ห่อหุ้มด้วยสแตนเลสนะครับ เงานะครับ พื้นด้านล่างก็ข้างในก็จะเป็นสแตนเลสหมดเลยนะครับ เก็บของได้เยอะนะครับ ข้างใน ได้เท่าตัวรถเลยนะครับ เวลาเราเก็บของไว้ด้านในก็ ใส่กุญแจล็อกของได้เลยนะครับ รูปแบบตัวนี้จะเป็นคันเล็กนะครับไซส์เล็ก นะครับ ส่วนด้านบนหลังคาเราจะมีชั้นไว้ให้วางของได้นะครับ ชั้น ก็จะประมาณนี้นะครับวางของได้วางถุง ไว้ใส่ถุงนะครับ ตัวนี้ชั้นใต้หลังคา ก็จะเป็นทรงนี้นะครับ ส่วนตัวด้านท้ายนะครับก็จะเป็นเราจะทำที่ใส่หม้อนึ่งให้นะครับนึ่งซาลาเปานะครับ ขนาดไซส์บอกได้เลยนะครับ <coughs> แล้วแต่ลูกค้า ตัวนี้ก็จะเป็นหัวแก๊ส ให้ลูกค้าปรับไฟนะครับ ตัวนี้เป็นหัวแก๊ส พอดีกับตูดหม้อนะครับตูดหม้อจะลอยนิดนึงนะครับ ส่วนฝั่งด้านนี้เราก็จะ <coughs> มันเป็นพื้นที่ว่างเราจะทำที่วางของให้นะครับ วางลังวางอะไรได้นะครับตะกร้าอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นที่ใส่ถังแก๊ส ถังเล็กถังใหญ่ใส่ได้หมดนะครับ บอกขนาดไซส์ได้ ครับ ส่วนด้านในก็เป็นพื้นที่โล่งนะครับให้ลูกค้าได้ยืนสะดวกนะครับ เราจะไม่ติดให้แคบมากนะครับลูกค้าสามารถยืนได้เลย นะครับ ส่วนตัวด้านบนแผ่นบนนี้นะครับ ลูกค้ามีตู้นะครับ ถ้ามีตู้เราก็จะล็อกตู้ให้มีอุปกรณ์ อะไรมาเราก็จะล็อกให้ด้านบนนะครับ ไว้ใส่ของได้ พื้นที่ตัวนี้ ความกว้างแปดสิบเซนนะครับความยาวหนึ่งร้อยสิบสี่เซน ประมาณนี้นะครับ ส่วนชุดติดตั้งเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับชุดติดตั้ง เราจะยึดสามจุด จุดแรกก็คือ ช่วงคอรถนะครับ จุดที่สองก็จะเป็น ขาตั้งนะครับ แล้วก็ล็อกท้าย ถอดง่ายครับสะดวก รถของเราห่อหุ้มด้วยสแตนเลสนะครับ ทำความสะอาดง่ายนะครับ ส่วนตัวนี้ถ้ารถหนักเราก็จะเสริมโช้คนะครับแล้วแต่ลูกค้านะครับเสริมก็ได้ไม่เสริมก็ได้ เสริมโช้ค ช่วยมันจะช่วยรับ น้ำหนักถังแก๊สนะครับตัวนี้นะครับ มันจะช่วยรับน้ำหนักถังแก๊ส ถ้าใส่ถังใหญ่ก็มันจะช่วยรับมอไซค์ด้วยนะครับ ดูภาพโดยรวมครับ นี้คือส่วนด้านหน้านะครับ ดูส่วนหลังคานะครับเราก็จะมีกันสาดให้นะครับ ลูกค้าสามารถสั่งได้เลยนะครับว่าจะเอากี่ด้าน นะครับกันสาดเราก็ม้วนออกมานะครับ ดึงออกมาเลยนะครับดึงให้ตึงแล้วก็ ล็อกน็อตตรงนี้ไว้นะครับ เรามีน็อตให้ล็อก ดึงออกมาให้ตึงเลยนะครับ กันสาดเวลาลูกค้ามายืนรอนะครับแดดร้อนๆก็จะ บังแดดได้นะครับ ถ้าฝนตกก็บังฝนได้นะครับ นี่คือตัวกันสาด ความกว้างของมันเก้าสิบเซนนะครับ สามารถยืนได้เลย ส่วนด้านท้ายนะครับ ก็จะมีกันสาดด้านท้ายอันนี้ลูกค้า สั่งด้านท้ายด้วยนะครับ ก็ดึงออกมาเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าดึงออกมา ไม่ต้องพกร่มนะครับให้เกะกะนะครับ ดึงออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือรถขายซาลาเปาขนมจีบซาลาเปานะครับ ภาพด้านท้ายนะครับ เวลาเราเก็บกันสาดนะครับเราก็ม้วนเข้าไป หรือว่าเราจะดันเข้าไปก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยม้วนนะครับ ม้วนประมาณนี้นะครับ ม้วนเก็บเรียบง่ายนะครับสะดวกนะครับ กันสาดนะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับม้วนเก็บเข้าไปเลย นะครับ ก็ม้วนผ้าใบเข้าไปเลยนะครับ เก็บเรียบร้อยนะครับ รูปแบบขายซาลาเปาขนมจีบซาลาเปานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ หรือว่าบางบางลูกค้าบางเจ้าก็จะเอาหม้อซึ้งตัวนี้ไว้ข้างในตัวรถนะครับ แต่ถ้าไว้ข้างในตัวรถพื้นที่ใช้สอยมันจะแคบลงนะครับ ส่วนก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับ เอาไว้ด้านในฝั่งนี้ก็ได้นะครับฝั่งท้าย ก็ไม่ต้องลงรถ ถ้าไว้ข้างในมันก็จะ สะดวกลูกค้าไอ้สะดวก พ่อค้าแม่ค้านะครับ คือเราก็จะควบคุมได้หมดแต่นี่ต้องลงรถนะครับ ถ้าเอาหม้อไว้เอาหม้อซึ้งไว้ด้านนอก ถ้าเอามาไว้ด้านนี้นะครับเราก็จะยืนควบคุมได้ในรถเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้า ต้องการ ครับยังไงก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจ ก็โทรมาติดต่อสอบถามเรื่องราคาได้ครับ เผื่อวันหนึ่งลูกค้าอยากจะขายของนะครับ โทรมาติดต่อสอบถามเรื่องราคาได้ ราคาแต่ละคันจะไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ว่าลูกค้าจะสั่งต่อเติมเพิ่มอะไรหรือเปล่านะครับ ครับวันนี้ก็ สวัสดีครับ